เพื่อนพี่มันกลับมาแล้ว
ไอ้อาจกลับมาแล้วเหรอ
ขับรถคันใหญ่คันโตพอมันรวยมันก็ไม่อยากจะมาคบคนจนแบบพี่หรอก
มาเหนื่อยๆกินน้ำก่อน
มึงถึงยังเป็นชาวไร่กระจอกกระจอกแบบ
เป็นอย่างที่ฉันคิดไว้จริงๆใช่ไหมเนี่ยไม่น่าเชื่อเลยว่าเงินแม่งจะทำให้คนเปลี่ยนไปขนาดนี้เนี่ย พี่ อุ๊ย หาตั้งนานว่าไปอยู่ไหนมาอยู่นี่เองเนี่ย
อะไรอะจิ๊บมีอะไรทำไมวิ่งมาตกใจหมดโอ้โหรดน้ำต้นไม้อยู่
เอาพี่นี่พี่ไม่รู้หรือไงฮะเพื่อนพี่มันกลับมาแล้ว
เพื่อนพี่กลับมา
เออ
ใครวะ
โอ้ยกับพี่อัดไงพี่
เอ้าไอ้อาจกลับมาแล้วเหรอ
ก็ใช่ไงพี่นี่พี่รู้หรือเปล่าหลังจากที่เขาหายหน้าหายตาไปนานหลายสิบปีอะพี่ตอนนี้เขากลับมาเนี่ยอุ้ยร่ำรวยแล้วนะพี่รู้หรือเปล่ากลับมาเนี่ยคนในตลาดอะอุ้ยลือกันให้สั่นเลยนะพี่
ทำไมมันไปวิ่งราวปล้นใครอ่ะ
โอ้ยจะไปปล้นใครล่ะพี่เขาลือกันว่ามันกลับมาร่ำรวยเลยพี่ใส่เสื้อผ้าโออาขับรถคันใหญ่คันโตเลย
มันขับรถบรรทุกมาเหรอคันใหญ่
โอ้ยไม่ใช่รถบรรทุกพี่ไอ้รถ โลโก้มันสีฟ้าฟ้าขาวๆอะพี่เอ๊ะมีภาษาอังกฤษอยู่ข้างบนฉันจำไม่ได้แต่ฉันเคยเห็นในเน็ตนะพี่
รถตักดินเหรอ
โอ้ยไม่ใช่รถตักดินพี่ มันรถเก๋ง ฉันเคยเห็นในเน็ตราคาคันนี้หลายล้านเลยพี่ คนที่จะขับได้อะต้องรวยมากเลยนะพี่
ไอ้สีฟ้าฟ้า
เออ
โลโก้เหมือนใบพัด
เออใช่พี่
อ๋อ ฮิตาชิ
เออไอ้รุ่นนั้นแหละอุ้ยนึกตั้งนานมันติดอยู่ที่ปากเนี่ยพี่นี่คนขับยี่ห้อนั้นน่ะรวยมากเลยพี่แถวบ้านเรานะไม่มีคนขับหรอก เออพี่ ว่าแต่เพื่อนพี่เนี่ย มันกลับมามันรวยขนาดนี้แล้วอ่ะทำไมมันไม่เห็นกลับมาหาพี่บ้างเลยฮะมาต่างจังหวัดทั้งทีก็ควรจะแวะมาหาพี่บ้างสิ
เออทำไมมันไม่มาหาเราวะ
ว้า ฉันว่านะพี่เพื่อนพี่อ่ะมันต้องลืมพี่ไปแล้วแน่เลยก็อย่างว่าแหละคนเราอ่ะพอมันรวยมันก็ไม่อยากจะมาคบคนจนแบบพี่หรอก ใช่ไหมฮะแล้วดูสภาพพี่ตอนนี้สิ เฮ้ยไม่อยากจะเชื่อเลยนะ เงินนี่มันทำให้คนเปลี่ยนไปจริงๆนะพี่คนที่เคยดีๆกันอยู่เนี่ยดูตอนนี้กลายเป็นลืมหน้ากันเฉยเลยพี่
จิ๊บแกก็ไปว่าเขา พี่รู้จักไอ้อาจดีว่ามันเป็นคนยังไงมันไม่ได้กลับบ้านมานานมันก็อาจจะคิดถึงคนในตลาดก็ได้คิดถึงคนในหมู่บ้านมันก็เลยไปหาก่อนเดี๋ยวยังไงมันก็ต้องมาหาเราแหละ
แหมพี่จะรู้ได้ไง นิสัยเขาอาจจะเปลี่ยนไปแล้วก็ได้แหมไปอยู่เมืองกรุงตั้งนานพี่ไม่เคยเจอเขาตั้งนานอ่ะ
แกก็ไปพูดจาแบบนั้นไอ้อาจไม่ใช่คนแบบที่แกพูดหรอกโอ้ ชอบไปว่ามัน เดี๋ยวพี่รดน้ำต้นไม้เสร็จเดี๋ยวพี่ไปหามันดีกว่ามันน่าจะ พี่คิดว่ามันน่าจะอยู่ร้านประจำอ่ะที่เรากินข้าวกันบ่อยๆเดี๋ยวไปดูดิว่ามันอยู่หรือเปล่า
โอ้ยพี่แล้วพี่จะมายืนรดน้ำต้นไม้อยู่ทำไมเล่าเพื่อนกลับมาทั้งทีพี่ก็ไปหาเพื่อนเลยเดี๋ยวฉันดูเองตรงเนี้ยเดี๋ยวฉันรดน้ำต้นไม้เองไปหาเพื่อนเลยพี่ชวนเพื่อนไปกินของอร่อยอร่อยไปเลยพี่
ดีดีความคิดที่ดี พี่ไปก่อนนะ
ไปเลยพี่ เออไปพี่เดี๋ยวรดให้ เออดีดี โตไวๆนะลูก อ้าวพี่เป็นไงบ้างอะฮะ นี่ไปเจอเพื่อนพี่มาเป็นไงอุ้ยไม่เจอกันนานคุยกันเลย ทำไมทำหน้าอย่างเงี้ยพี่ โอ้ย เป็นอย่างที่ฉันคิดไว้จริงๆใช่ไหมนะคะพี่เพื่อนพี่เนี่ยมันทำเป็นไม่รู้จักพี่ใช่ไหมฮะมันไม่อยากคุยกับพี่ใช่ไหมโอ้ยก็ใช่สิตอนเนี้ยร่ำรวยมีเงินมีทองมีรถขับแล้วนี่ใครมันจะไม่อยากคบกับคนอย่างพี่ คนเรามันก็เป็นซะอย่างเงี้ยนะพี่พอมีเงินเข้าหน่อยล่ะไม่อยากคบกับคนบ้านนอกแบบเราโอ้โหไม่น่าเชื่อเลยว่าเงินแม่งจะทำให้คนเปลี่ยนไปขนาดนี้นะพี่
นี่พี่ก็เพิ่งรู้นะ
เพิ่งรู้เลยพี่เพิ่งรู้ว่าเสียเวลาที่คบกับมันใช่ไหมฮะโอ้ไม่น่าคบกับมันมาตั้งแต่เด็กเลยเนาะพี่โหดูสิพี่กับมันนะเรียนมาด้วยกันตั้งแต่เด็กโตมาด้วยกันโหช่วยเหลือกันก็ตั้งเยอะแล้วทีเนี้ยพอได้ดีเข้าหน่อยอ่ะไม่เคยเห็นหัวพี่เลยไม่เคยนึกถึงบุญคุณที่พี่ช่วยเขาเลยฮะพี่ไปเล่นกับเขาตั้งนานเนี่ยทำไมมันเป็นคนอย่างนี้นะพี่ไม่เป็นไรหรอกพี่ฉันว่าพี่อ่ะไม่ต้องเสียใจหรอกนะอย่างน้อยอ่ะเราอยู่กันแบบนี้เราก็มีความสุขแล้วเนาะพี่เนาะ
เพิ่งรู้ว่ามันไม่อยู่ที่ร้าน
ทำไมพี่ไม่บอกฉันก่อนล่ะ
แกพูดล่ายาวมาไม่มีจังหวะให้เข้าเลยจะไปบอกตอนไหนอ่ะแล้วนี่ที่เดินมาแล้วถอนหายใจคือมันร้อนเดินไปแล้วไม่เจอมันไง โอ้ เอา นั่นป่ะรถคันนั้นป่ะฮิตาชิอ่ะมาแล้วนี่
คันนี้เหรอพี่คันนี้เลยเนี่ยใหญ่ๆคันนี้เลยสีนี้เลยพี่ อุ้ยดูดิรถมันดูดีจริงๆเลยว่ะพี่แล้วนี่ยืนเฉยอยู่ทำไมล่ะฮะเพื่อนมาหาถึงบ้านทั้งทีทำไมไม่ไปหาเพื่อนโอ้นี่ก็ยืนโง่เป็นรูปปั้นอยู่ได้
เอ้ย
เฮ้ยอัด
อ้าวไงมึง
ไปไงมาไงวะเนี่ย
ผมก็ขับรถมาไง
เฮ้ยงั้นเดี๋ยวไปนั่งคุยกันตรงชานบ้านเดี๋ยวไม่ได้เจอมึงนานเลย
เออไปดิไปดิไป
ไปไปไป
เอ้ยร้อนว่ะ
ไอ้อัดมาเหนื่อยๆกินน้ำก่อน
เออขอบใจมาก นี่น้ำอะไรมึงเนี่ย
น้ำฝนไง
น้ำฝน มันขุ่นไง
เอา แม่เข้ากรุงแป๊บเดียวทำเป็นกินน้ำฝนไม่ได้เมื่อก่อนเด็กๆเราก็กินกัน
ไอ้น้ำฝนนะกินได้แต่เนี่ยมึงไม่กอง มึงเห็นไหมขุ่นเลยเนี่ยนี่มีลูกน้ำด้วยนะเนี่ย
แม่ไอ้อัด กูล้อเล่นน่ะไม่ได้เจอกันนานก็หยอกเล่น ว่าแต่มึงเป็นไงเนี่ยโอ้โหร่ำรวยเนี่ยขับรถคันใหญ่คันโตเลยโอ้โหไม่ธรรมดาเลยว่ะ
มึงก็ต้องอย่างนี้แหละว่ะอยู่เมืองกรุงอ่ะมึงก็ต้องมีรถส่วนตัวขับมันจะได้ไม่ลำบาก
ลำบากอะไรเมืองกรุงเมืองกรุงมันมีรถไฟฟ้านั่งรถไฟฟ้าสบายกว่าจะตายโอ้โหขับรถรถติด
ถูกบ้านี่ไงมึงมันบ้านนอกมึงไม่รู้ไงว่าเมืองกรุงมันเป็นยังไงนะตอนนี้มึงไม่เคยเข้ากรุงอ่ะ มึงรู้ไหมรถไฟฟ้าเนี่ยไม่ได้สะดวกสบายนะเว้ยคนก็แย่งกันเบียดเสียดราคาแม่งก็ไม่ได้ถูกเหมือนเมืองนอกนะราคามันเท่าไหร่มึงรู้ป่ะ
42 บาท ตลอดสายเลย
มึงรู้ได้ไง
เอ้าทำไมจะไม่รู้
มึงคิดว่าราคาเท่านั้นเหรอมึงถ้ามึงต่อสายมึงก็ต้องเสียเพิ่ม
มึงจะโทรหาใคร
ว่าจะโทรหานาซานะ
อ๋อไอ้ที่ทำยาแก้ปวดอะเหรอ
น้ำมันซาร่า
ไอ้ที่มันมีหลายๆหน้า
น้ำมันพิซซ่า นาซาที่เป็นแฟนกับอากงอ่ะ
นั่นมันอาม่า ไอ้ที่มันเป็นปลาที่มันอยู่ ในกระป๋องอะ
น้ำมันทูน่า ที่มันเนี่ยกำลังจะแต่งงานอ่ะกำลังจะแต่งงานกับณเดชน์อ่ะ
นั่นมันกัญชา
นันยาย่า
เฮ้ยเราเล่นกันแบบนี้เราก็นึกถึงสมัยเด็กว่ะโอ้โหตอนเด็กๆนี่เราเล่นกันแบบนี้เพลินๆเลยนะที่เราโตขึ้นเราคิดว่าเราจะต้องเป็นตลกอ่ะ
นั่นแหละความใฝ่ฝันสูงสุดเราเลย น่าเสียดายเหมือนกัน
แต่โหตอนนี้ชีวิตมึงก็มาไกลกว่าเดิมตั้งเยอะแล้วไปอยู่เมืองกรุงได้ขับรถหรูขนาดเนี้ยคันใหญ่คันโตขนาดเนี้ยกูดีใจด้วยว่ะ
มึงก็มีได้มึงก็ซื้อสักคันดิ
โอ้กูไม่มีปัญญาซื้อขนาดนั้นหรอกโหมึงขับรถคันใหญ่คันโต รถคันนี้มันกี่ล้านวะ
ล้านเดียว
เฮ้ย รถคันใหญ่ขนาดนี้หรูขนาดนี้แค่ล้านเดียวเองเหรอ
เนี่ยกูไปเจอร้านแรกเลยร้านแรกปุ๊บถูกใจซื้อเลยไม่ไปร้านสองร้านสาม
กูถามราคา
อ๋อ ราคาไม่กี่ล้านหรอก
กูไม่อยากรู้ละ
ทำไมวะ มึงก็ซื้อได้เนี่ยรถคันเนี้ยกูว่านะมึงก็ออกรถออกลาหน่อยดิคนมันจะได้แบบ มีหน้ามีตา
ซื้อลาก็มีแล้วดูไหมล่ะ
ไม่เป็นไรแล้วรถอ่ะ
ไม่เอาหรอกกูไม่มีตังค์หรอกอย่างที่บอกไปอ่ะกูเป็นชาวสวนทำสวนทำไร่อยู่ที่บ้านจะไปมีตังค์ได้ยังไง
โหบอกไม่มีปัญญามึงชาวสวนชาวไร่ไร่มึงเนื้อที่เท่าไหร่
70 กว่า
70 ไร่เลยเห็นนะ
เอเคอร์
โอ้โห70 เอเคอร์แล้วมึงบอกไม่มีตังค์
โอ้ กูมีไหนล่ะ70 กว่าตารางวาเท่านั้นแหละในบ้านเนี่ย
มึงก็กระเสือกกระสนหน่อยดิแบบอัปเกรดตัวเองให้มันมีหน้ามีตาหน่อยไม่ให้อยู่แต่อย่างนี้
ก็อยู่แบบพอมีพอกินน่ะกูก็ไม่มีความรู้แบบมึงกูไม่ได้เก่งแบบมึงกูจะไปรู้ได้ยังไงแต่มึงได้ผลลัพธ์แบบนี้กูก็ดีใจด้วยชีวิตมึงดีแล้ว
เนี่ยแล้วมึงคิดแต่แบบนี้ไงมึงคิดแต่แบบนี้มึงถึงจะเป็นชาวไร่กระจอกกระจอกแบบเนี้ยฮะ มึงอัปเกรดตัวเองหน่อยมึงไม่ต้องมานั่งมัวคิดถึงกูหรอกมึงคิดถึงผลลัพธ์ของตัวมึงบ้าง เฮ้ย กูว่า อากาศแม่งร้อนว่ะเดี๋ยวกูไปทำธุระที่อื่นต่อดีกว่ามึงไปส่งกูหน่อยดิ
โอ้โหยนี่ พี่มีรถคันใหญ่คันโตขนาดเนี้ยยังมีหน้าบอกให้เพื่อนขับไปส่งกลับอีกเนี่ยนะ พี่มันเป็นคนยังไงนะฮะ พี่ไม่ต้องไปขับรถไปส่งมันเลยนะมายังไงให้มันกลับอย่างนั้นแหละ
มันอยู่ได้เหรอวะ
อยู่ดิทำไมจะไม่อยู่ถ้าฉันไม่อยู่บ้านนี้ฉันไปอยู่ไหนฮะ
ทำไมไม่บอกกูว่ามันอยู่ด้วย
ฮะถ้าฉันอยู่พี่จะไม่มาที่นี่หรือไง
ใช่
อะแล้วมาทำไมอะฮะไม่มาก็กลับไปเลยไม่ต้องมาก็ได้
ทำไมมันพูดมากอย่างนี้วะ
พูดมากอะไรฉันก็พูดของฉันแบบนี้แหละโอ้ย
เนี่ยมึงดูดิกูคุยกับมึงมันยังตอบแทนมึงอะทำไมมึงไม่ชวนมันคุยบ้างวะอยู่บ้านอะ
นี่พี่จะเอายังไงฮะ โอ้ยอยากคุยอะไรก็คุยกับฉันตรงๆเลยมีปัญหาอะไรกับฉันฮะ
โอ้ย เอาเป็นว่ามึงไปส่งกูหน่อยป่ะ
ไปส่งอะไรล่ะไม่ต้องไปส่งเลยนะพี่มายังไงให้มันกลับไปอย่างนั้นแหละ
ส่งกูหน่อยกูไม่มีรถ
ไม่มีรถอะไรฮะแล้วนี่อะไรจอดอยู่ลาหรือไงฮะโอ้ย
โง่นะนี่สมองมันผิดปกติแล้วนะมองรถเป็นลาเนี่ย
อ่ะนี่พี่ว่าฉันเหรอนี่หลอกด่ากันนี่แบบเนี้ยก็อะไรเนี่ยอยู่ๆมาหลอกด่ากันแบบนี้ได้ไงเนี่ยฮะพี่เป็นคนยังไงเนี่ยฮะ
เอาเป็นว่ามึงไปส่งกูเถอะป่ะ
อ๋อนี่รวยเข้าหน่อยละแหมจะให้เพื่อนไปเป็นคนขับรถให้อย่างนี้เหรอโอ้ยนี่มันจะดูถูกกันเกินไปแล้ว
เฮ้ย ก็ถูกของมันนะเว้ยกูจะไปส่งมึงได้ยังไงกูไม่ได้มีรถหรูๆแบบมึงกูมีแค่มอไซค์เก่าๆคันเดียวเนี่ย
เออมึงขับรถคันนี้ไปส่งกูหน่อยป่ะ
โอ้ยมึงจะบ้าเหรอกูไม่กล้าขับหรอกรถหรูขนาดนี้กูขับไม่เป็นด้วยมึงให้กูขับเลยกูไม่เอาอะ
มันไม่ใช่รถกูกูไม่มีรถแล้ว
มันจะไม่ใช่รถมึงได้ยังไงกูก็เห็นอยู่มึงขับเลี้ยวเข้าหน้าบ้านกูเข้ามาเนี่ยมึงก็เห็นอยู่มึงก็ลงจากรถมา
คันนี้รถมึง
รถกูอะไรมึงบ้าปะเนี่ยฮะมึงดูหนังดูละครเยอะไง
ก็คันนี้กูซื้อให้มึง เพราะถ้ารอมึงซื้ออ่ะมึงไม่ซื้อหรอกรถอ่ะ กูก็เลยซื้อมาให้มึง คันนี้รถมึงดังนั้นกูไม่มีรถขับรถไปส่งกูหน่อย
อ้าว เขาซื้อให้พี่ก็ถูกแล้วถ้ารอให้พี่ซื้อเองอ่ะพี่จะได้ซื้อเหรอฮะอีตัวฉันเนี่ยจะได้นั่งเหรอฮะรถหรูๆแบบเนี้ยอุ้ย เพื่อนพี่พูดมาขนาดนี้แล้วเนี่ยเพื่อนพี่เป็นคนดีนะเนี่ยดูสิเนี่ยมาถึงก็
พอแล้ว
คิดถึงพี่ไง
อ๋อ
พี่ดูสิเพื่อนพี่เนี่ยมันเป็นคนดีมากเลยไปทำงานในกรุงเทพยังคิดถึงพี่ออกรถหรูมาให้พี่ขนาดเนี้ยเพื่อนดีๆแบบเนี้ยคบไว้นะพี่
มึงพูดพอแล้ว พอแล้ว
ทำไมล่ะพี่
ไปได้แล้ว
อยากเอาอีกเหรอ
เออไปได้แล้ว เออขอกูคุยกับเพื่อนบ้างเหอะ
เฮ้ย นี่กูถามจริงนี่มึงพูดจริงปะเนี่ย
จริงดิที่กูขับรถมาวันนี้มาหามึงเนี่ยเพราะกูจะเอารถคันนี้แหละมาให้มึง ชื่อซื้อรถเนี่ยกูก็ใช้ชื่อมึง
มึงให้กูเนื่องในโอกาสอะไรวะ
อ้าวโหไอ้รถคันเนี้ย จิ๊บจิ๊บกูจะบอกให้ถ้าเทียบกับสิ่งที่มึงเคยช่วยกูมาสมัยก่อนนะเว้ยเทียบกันไม่ได้เลยนะเว้ย เมื่อก่อนนี้มึงช่วยเหลือกูตั้งเยอะ แถมมึงจำได้ไหมว่าถ้าไม่มีมึงเนี่ยกูอาจจะไม่ได้เข้าไปในเมืองกรุงหางานทำจนประสบความสำเร็จทุกวันนี้ก็ได้นะเว้ย ดังนั้นถ้าเทียบราคารถแล้วอ่ะกับสิ่งที่มึงทำให้กู เล็กน้อยจิ๊บ
เฮ้ย แต่ตอนที่มึงเข้าเมืองกรุงมา5 ปีที่แล้วอะแล้วที่มึงไม่มีค่ารถทัวร์ กูช่วยมึงไปแค่200เองนะเว้ย